นี่ช่วงอะไร อ๋อ ถามมาตูบไป สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหว้พระจ้ะค่ะ
งามใบ
น้องมันก็บอกว่าก็ไหว้พระอยู่
เดี๋ยวไม่ใช่โกนหัวแต่ว่าไม่ได้บวชไม่ได้บวชอยู่ในช่วงตอบปัญหาอีกแล้วนะครับผม
แค่ทรงเหมือน ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวอ่านภาษาไทยไม่แตกเหรอ
เดี๋ยว
ไม่รู้อ๋อนั่นรูปหมาเหรอ
ลูกหมาถามมาตูบไปใช่จริงๆ
อยู่ ถามมาตูไป
นี่
ผมคนชอบเสี่ยงนะให้ผมไปเล่นลอตเตอรี่ก็ได้อย่าผมมาเสี่ยงลงนรกกับพวกคุณเลย
เหรอ
เดี๋ยวเอ้ยทำไมคุณพูดอย่างนั้นน่ะ
ผมรู้สึกอนาคตผมเริ่มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวก็คุณเห็นปะล่ะเรารวมกันเนี่ยเป็นไงล่ะ
โอ้ยดีดีดีทั้งนั้น
ก็ไปทีละรายการเนี่ยแต่ปอนก็ไปก่อนเลื่อนเวลาแบงรูมก็ไปเวลาหายไป
เออ มีบางรายการเขาเอะใจได้เขาย้ายพวกเราออกไปเพราะเขาอยากอยู่รอด
ใช่ ขนาดอยู่รายการเดียวกันแล้วแชร์วันเรายังเจ๊งเลย แต่ไม่ต้องห่วง
ก็จะไม่ได้เหรอครั้งล่าสุดที่มาจะจัดรายการด้วยกันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ปฏิวัตินี่ไงเนี่ย
อ่ะมางั้นเราร่วมร้องเพลงคืนความสุขสักเพลงหนึ่งดีกว่าเราจะมาตามสัญญา
สัญญาขอเวลาอีกไม่
ขอเวลาอีกไม่นาน
อีกไม่นา
นาน
ที่จะ
น
ที่งดงามจะคืนกลับมาจะคืนกลับมา
งาม
มา
ไปเดี๋ยว
ไหน
เมื่อกี้สนุกด้วยกันอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยว ไปไหน
ไม่ต้องมาจับสิ
เฮ้ยโถไม่เป็นไรหรอกตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกมาตรงนี้
เออ
อ่ะ
ด้วย
นะคะ
ครับผม
สำหรับน้องๆนะคะที่ต้องการอยากจะ ไขปัญหาที่แบบกวนจิตกวนใจพี่เข้าใจว่าน้องๆหลายคนเวลาแบบมีปัญหาบางอย่างแล้วไม่ได้รับคำตอบอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราเห็นเพื่อนเราที่มีขนจมูกแลบออกมาแล้วคุยกับเราเป็นเวลานานมันทำให้เราโฟกัสตรงจุดอื่นไม่ได้แล้วเราแบบรู้สึกอยากจะแบบ
มีข้อข้องใจ ครับ มันคันนะอยากจะแบบ
เออมันอึดอัดอ่ะ
เออ
ดึงออกให้หน่อย
ใช่อีเพื่อนก็แต่มันไม่ได้กระไรอยู่นะมีขนเส้นออกมาจะงอกเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตตัวเองหรือไงก็ไม่รู้
ใช่
อืม
แล้วที่พูดอยู่เนี่ยแต่กำลังงอกมาเส้นนึงด้วยนะ
นะฮะ แต่ถ้าถอดตอนนี้
เราหายใจออกเราหายใจออกดิ อย่างนี้เลย
สะบัดงี้เลย
อย่างนี้เลยจะสะบัดอย่างนี้เลยเราเห็นปัญหาอย่างนี้เราต้องเคลียร์ให้
โอ้ยาวมากเลยอ่ะ อ๋อต้องเคลียร์
ใช่
เราต้องเคลียร์ให้วันนี้มาหนึ่งคำถามพี่หลุยเลือกเลยดีกว่าวันนี้ไปไหนให้ผ่านกันเลือกผ่านกันเลือก
อ่ะได้เลยครับ
นะคะ
นะครับผม
เลยครับ
เออนี่ดีกว่านี่ดี
ดูคล่องเลย
นะคะ
กว่า พี่อมแปม
นะครับผม
นี่คำถามของน้องนะคะถามบอกว่าครูสั่งงานให้จด200หน้าส่งสิ้นเดือนไม่ไหว
อ่านดีกว่าครับ อืม
ตอนนี้งานถมคอแล้ว
งานถมคอถมขึ้นมาถึงคอแล้วคือตอนนี้งานเยอะมาก
นี่ นั่นน่ะสิ ถูกต้องอันนี้เรียกว่ามิดคอก็คือหนูไม่รับโทรศัพท์ของคนที่โทรเข้ามา
นะ
ไอ้น้ำมิสไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นั่น
missed call ครับ
ไม่คอ
มิดคอเหรอ
ไม่ใช่มิสนะฮะ
อ๋อ
นะคะ อย่างไรดีคะ
ก็ในเรื่องของการที่ถูกมีอาจารย์เนี่ยสั่งให้ทำงานบางทีมันเยอะเกินไป
ถูกต้อง อ้าว
วิธีการนะฮะง่ายๆเลยอันนี้เอาสาระก่อนนะ
เอาสาระเหรอ
ค่ะ
จ้างสิครับผม จ้างสิครับ
นี่สาระแล้วเหรอครับ
เอ้าอันนี้เอาสาระเน้นๆเลยนะ
เออ
เราต้องเข้าใจว่าน้องๆน้องๆหลายคนเนาะเขาก็อาจจะมีบุคลิกลักษณะที่ต่างกันไปถ้าน้องๆ
ถูกต้อง
เอา
ที่สามารถ
ใช่
รวยนิดหนึ่ง
อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามีทรัพย์สินมีเงินทองพอที่จะใช้จ่ายได้และเราเข้าใจในบทเรียนนั้นๆอยู่แล้วคือมันเป็นแค่การเขียนออกมาเพื่อให้เห็นว่า200หน้าเนี่ย คือไม่ใช่ว่าเป็นการทำความเข้าใจ
เออเออ
อืม
มันเป็นการเขียนออกมาเหมือนเป็นเรียงความให้ส่งอาจารย์เฉยๆจดออกมาเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
โจทย์โจทย์เออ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 
มันไม่จำเป็นอ่ะบางทีเราทำสัก20-30
เออ
หน้าก็ได้
อืม
และที่เหลือเนี่ย
นี่ถ้าคนไม่เคยทำอย่างนี้จะไม่หาเหตุผลให้มากขนาดนี้เลยนะเออ
ไม่มีผมได้เงินวันละ100เนี่ยผมกินอยู่ประมาณ15 บาทอะที่เหลือก็เพื่อนเอาไปบ้างคนนู้นเอาไปบ้างคนนี้เอาไปบ้างแต่ขอให้เป็นวิธีสุดท้าย
อ่
อ่า
ให้ลองทำด้วย
า
ครับครับ
ตัวเองก่อน
ใช่อ่ะน้องต้องแน่ใจก่อนว่าหนึ่งเราเข้าใจบทเรียนนั้น
อ่าใช่ใช่ อืมอืม
ใช่
แล้ว
ใช่
อ่าใช่ใช่
สองน้องมีเงินพออ่ะอันนี้เป็นวิธีที่ก็
ใช่ แก้ปัญหาท้ายๆแล้วกัน
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
มีใครมีวิธีอะไรอีกหรือเปล่าล่ะ
แต่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเอาจริงๆย้อนกลับไปคือต้องแบ่งเวลาดีๆแล้ว
อ่ะพี่หลุยพี่หลุยพี่หลุย โอ้
ใช่
ผมว่าจริงๆเรื่องแบบนี้ไม่ต้องบอกหรอกน้องเขาเนี่ยพอเจออย่างเงี้ยหนักๆเข้าหรือต้องมา
ตายละ เออเออ
ครับ
แก้วิธีนู้นวิธีนี้สุดท้ายมันใช้ไม่ได้ตลอด
ใช
อันนี้
่
ใช่ไหมครับน้องเขาก็จะรู้สึกว่าโอเคเบื่อหน่ายกับวิธีการแบบ
เรื่องจริง
ถูกต้อง
นี้แล้วก็ต้องมาแบ่งเวลาดีๆ
ครับ
ถูกต้อง
นะครับก็จะไม่เจอปัญหาแบบนี้อีก
นะครับถูกต้องแล้วครับ
ครูสั่งงานให้จดเนี่ยครูสั่งงานให้ส่งสิ้นเดือน
อืม ครับ
น้องมาบ่นเอาตอนวันที่20กว่าเนี่ย
อืม
อะไรอีก 20วันก่อนนะนี่หนูทำอะไรอ่ะอ่านแพรวเหรอ
ไม่ทันละ ใช่ อันนี้อาจจะต้องโทษไปรษณีย์ก็ได้เพราะว่าไปรษณีย์ส่งช้าด้วยน้องเขียนมาสักพักแล้ว
อ๋อ นะคะหรือเอาเข้าจริงอ่ะหนูทำตีมึนสิลูก
นะฮะ
แล้วหนูก็ไม่บอกหนูทำตีมึนสิไม่ส่งพอครูทวงว่าอ้าวครูไม่ได้บอกนี่คะว่าเดือนอะไร
เดี๋ยว
ไอ้หนูก็เข้าใจว่าเดือนธันวาคมอย่างนี้หนูก็ค่อยทำไปหนูก็กลัวลายมือไม่สวย
อ๋อ หนูด้วยไม่ส่งธันวาอย่างนี้ค่ะครูหนูครูก็ไม่บอกเนี่ย
เออ ใช่หรือถ้าครูเขาย้ำมาแล้วว่าเดือนกันยายนหนูก็บอกครูไปครูไม่ได้บอกพศนี่คะหนูตั้งใจจะส่งในปี2560หนูตั้งใจค่อยๆทำไป
นะฮะ เนี่ยน่าจะโดนคนแรกของห้องเนี่ย
โอ้นี่ในโรงเรียนผมโดนลากไปตีเนี่ย
<laughs> คือสีถนนใจชัดๆเนี่ย
ฟาดโอ้ โหฟาดไม่เลี้ยง
หรือ
เออ
เออ
มีวิธีอันนี้ผมเคยทำจริงๆ
เออเออเออ
อันนี้อยู่ในกรณีที่200หน้านี้เพื่อนทุกคนจดมาเหมือนกัน
อ๋อครับ
ค่ะ
ขอให้เลือกจด3หน้าสุดท้ายเท่านั้น แล้วเราเปิดอันนี้อาจารย์แต่เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย3หน้าเนี่ยสิเหมือนเพื่อนเลยแล้วหาเวลาที่อาจารย์กำลังตรวจ
อ๋อเหรอ
ทำอีก197หน้า ด้านหน้าต่อไปเรื่อยเราเหลือหน้าทิ้งไว้ก่อนแล้วเรามาจดตามมา
อ๋อ
จดจากหลังย้อนมาหน้าแทน
เออ เหรอ
อาจารย์จะเห็นว่าอ้าวนี่เสร็จแล้วเนี่ยคุณธนากรคุณทำได้แล้วเนี่ยเพื่อนดูดิธนากรเขาส่งแล้วนะครับ
ไม่ แต่ใน อ่ะแต่เราก็ว่ากันตามความจริงอ่ะครูส่วนใหญ่อ่ะเขาไม่อ่านกันครบ200หน้าหรอก
ใช่ใช่กี่เด็กกี่คน
เขาเปิดหน้าแรกเออจริง
เด็ก 30-40 คน
อืม
ใช่หรือ
เออ
ไม่ตรวจเชื่อผม
ใช่เอาวิธีที่เจ๋งสุดนะอ่ะแต่ถ้าวิธีที่เจ๋งสุดนะทำตามเพื่อนฉันที่เขมิกาดีกว่า
ยังไงยังไง ยังไงครับ ยังไงครับ
นางหาผัวเป็นหมอ
อ๋อ
แล้วนางส่งงานไม่ทันอ่านหนังสือไม่ทันนางให้ผัวนางเขียนใบรับรองแพทย์ให้ว่าไม่สบายนี่
โอ้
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 เออ
อะถือว่าเป็นวิธีที่แล้วแต่ว่าใครจะไปเลือกใช้
ใช
ถ้า
่
เออ
คุณไม่มีผัวไม่มีภรรยาเป็นหมอ
ใช่
ถูกต้อง
เอาพ่อเพื่อนก็ได้
ปรากฏอาจารย์ตีเละเลยนะหัวเขียนมาว่าเป็นนิ้ว ผมทำการบ้านไม่ได้ตรงไหนอ่ะ
ทำได้อยู่ดีเนี่ย
ใช่
เออ
อ๋ออาจจะปวดอาจจะอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
อ่ะ
ปวดมาก
ก็ไม่รู้แหละวิธีการของเรา
นะคะแต่ละวิธีก็แล้วแต่นะคะว่าน้องมี
ครับ
ครับผม
ระดับศีลธรรมในจิตใจสูงต่ำแค่ไหนนะคะอ่ะเขาไป
ใช่ครับ ขออย่างเดียวเอาไปใช้อย่าลิงก์มาถึงรายการเรานะครับผมครับผม ขอให้ไม่บอกรายการอื่นก็ได้ฮะ
เราหนีกันไปก่อนดีกว่านะ
โอเคดี
ค่ะ
ครับครับผมสวัสดี
ครับพี่หลุยสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
บ๊ายบายครับ
กันอย่าออกสาวให้มากนัก นี่ช่วงอะไรอ๋อ ถามมาตูบไป